หนังอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นเลาะออกมาเป็นชิ้นอย่างเงี้ยมันถึงจะหาย ดูดู โล่งไหม
โล่งค่ะ
พกยาไว้เลยอย่างละสัก3หลอด แต่เขาก็ให้หิ้วขึ้นเครื่องใช่ไหมคะ
ค่ะ
สำคัญคือยาน้ำ
อืม
เวลาคันก็ใส่
ค่ะ
อันนี้เป๊ะเลยอือฮะอันนี้เนี่ยดูหนังที่เนี้ยที่ทำให้คัน
ค่ะ
พอมองผ่านกล้องมันจะไม่มีเงาดำทำให้เราคัน
อืมค่ะ
อันนี้หนังนะ หนังอย่างเงี้ยที่ทำให้คัน
อย่างนี้เชื้อราหรือเปล่าคะ
ไม่อะค่ะบางทีหนังนะหนังเชื้อราบางทีมันก็ทำให้เราคันได้เหมือนกันเพราะว่าหนูอยู่กับน้ำบางทีหนูใส่รองเท้าบูทนานอยู่กับอากาศชื้นๆมันก็ทำให้เรากลายเป็นหนังหนา มันจะทำให้เราคัน
ค่ะ
เนาะ ดูหนัง เสร็จ อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยแบบคันลึกๆคันมากๆ
ค่ะ
แล้วถ้าเราอยู่เมืองนอกหนังพวกอย่างนี้น้องตัดออก เนี่ยหนังอย่างเงี้ยตัดออกหนูห้ามปล่อยให้มันมากองพอกองมากๆมันจะทำให้เราคัน
ค่ะ ค่ะ
ตัดอย่างเงี้ย หนีบออก ตัดออก กรรไกรหนูมีใช่ไหม
มีค่ะ
อ่า
หนู
เดี๋ยวก่อน
เอาไปกับพี่ตอนนั้นอะ
อืม ซื้อตั้งแต่สมัย500กว่าบาทปะ
ใช่ค่ะแต่หนูก็ไปรับไปอะไร
ใช่ยิ่งรับมันจะยิ่งคมที่โน่นมีรับเหรอเมืองนอกอ่ะ
เวลา ไม่หนูมาทีแบบหนูก็ไปรับเพราะว่าหนูไม่ค่อยได้ใช้ไงพี่
ยิ่งรับจะยิ่งคม
ใช่
กรรไกรรุ่นนั้นอะรุ่น550อะ
ไอ้พ่อคมนี่แหละที่หนูตัดของหนูจนเละอย่างเงี้ย
เอาเลยนะหนึ่งสอง เก่งมาก
อ่า
อื ม โอ้ พระช่วยต้อง หนังอีกก้อน
อ๋อ
หมด ทั้งยวงเลย ดู
อืม โล่งเลยพี่
พี่ก็โล่งค่ะ พี่ก็เกร็งเหมือนกันเวลางัดอะ แล้วเหล็กแหลมหนูมีไหม
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
จ้าโอเค ออกแล้วลูก
อ่า อ่า
หมด ดูหนัง อ่ะปิดคลิปเพียมหน่อย